Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนเต็งสอยมีลิก และนาโปลียินดีลดค่าตัว อาร์เซนอลจะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอาคาลิอุสมีลิก ศูนย์หน้าโปแลนด์ที่นาโปลียินดี ลดราคาให้ทีมพรีเมียร์ลีกจากที่เคยตั้งไว้ 45 ล้านปอนด์ ลารีพับบิก้า สื่ออิตาลี รายงานว่าประธานสโมสรนาโปลี ต้องการเม็ดเงินเข้าสู่สโมสร จากการขายมีลิก และพร้อมที่จะลดราคาจากที่เคยตั้งเอาไว้ 45 ล้านปอนด์ให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้เหตุผลสำคัญที่นาโปลีต้องการขายมีลิก เป็นเพราะการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่มีความคืบหน้า มีโอกาสที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆ หลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 อย่างไรก็ตามนาโปลีจะปฏิเสธการขายศูนย์หน้าวัย 26 ปี ให้กับยูเวนตุส เพราะถือเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์ลีกโดยตรง หลังมีข่าวว่าเบียงโคเนรี่กำลังจับตามอง และอยากได้อดีตกองหน้าอาแจกไปเสริมแนวรุกเช่นกัน ปืนพร้อมเลหลังเทียนี่ให้จิ้งจอก อาร์เซนอลพร้อมปล่อยเคียวแรนเทียนี่ไปให้เลสเตอร์ซิตี้แม้ว่านักเตะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียง 12 เดือนก็ตาม ตามรายงานจาก The Express ระบุว่าปืนใหญ่อาจจะเลือกขายกองหลังวัย 22 ปีออกไป หลังจากจบซีซั่นนี้ โดยสาเหตุสำคัญ คือหาเงินมาให้มิเกล อาร์เตต้าซื้อแข้งใหม่มาร่วมทีม ทั้งนี้เชื่อว่าจุดหมายต่อไปของกองหลังชาวสกอตแลนด์ คือเลสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงกังวลเรื่องอนาคตของเบนชิลเวล เพราะนักเตะถูกโยงกับเชลซีอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้เคยมีรายงานว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินเล็งเทียนี่ให้เป็นตัวแทนของกองหลังทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกัน สำหรับเทียนี่ย้ายจากกลาสโกเซลติกมาร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวประมาณ 25 ล้านปอนด์แต่เขากลับลงสนามไปเพียง 11 เกม เพราะปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวนอย่างต่อเนื่อง โดยทางปืนใหญ่ถือว่าเจอปัญหาการเงินอย่างหนัก ซึ่งได้ส่งผลกับการเสริมทีมในฤดูกาลหน้า และทางออกที่ดีที่สุด คือการที่สโมสรต้องปล่อยนักเตะออกไป เพื่อหาทุนมาเสริมทัพ ศิษย์เก่าปืนเสนออัสมูนช่วยฟื้นความสำเร็จ อังเดอาชาวิน อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลแม้วันนี้ไม่ได้รับใช้ทีมแล้ว แต่ก็หาทางช่วยเหลืออู่ข้าวอู่น้ำเก่าทุกทาง ล่าสุดแนะนำมิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชปืนใหญ่คนปัจจุบัน มาดุซาดาอัสมูลกองหน้าเชิงสูง ไปเป็นทายาทปีแอร์อเมริกโอบามยอง รายงานจากอาเรียนาโปลีว่ากันเนอร์ทำใจเรื่องต้องขายกัปตันโอบามยองในตลาดซัมเมอร์นี้แน่นอนแล้วที่ 20 ล้านปอนด์ดีกว่าเสียฟรีหลังจบซีซั่น 2020-2021 ดังนั้นจำเป็นต้องหาทางหนีทีไล่ ซึ่งอาชาวินซึ่งปัจจุบันมาเป็นโค้ชเยาวชนของเซนิตแต่ก็มีโอกาสเห็นฝีเท้าของพวกทีมชุดใหญ่และประทับใจฝีเท้าอัสมูนมากที่สุดฐานะอดีตทีมเมทกับอาร์เตต้าในยุคผู้จัดการทีมอาร์เซนเวนเกอร์ทำให้กองหน้าเก่าวัย 39 ปีเสนอให้ปืนใหญ่เร่งมือปิดจ็อบกับดาวยิงอิหร่านโดยคำแนะนำส่งให้เพื่อนเก่าไปตั้งแต่เมษายนช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อสำหรับคู่แข่งในการชิงกองหน้าวัย 25 ปีกับอาร์เซนอลได้แก่เวสต์แฮม นาโปลี และเอซีมิลาน ส่วนราคาไม่น่าจะเกิน 25 ล้านยูโร สัญญาของอัสมูนมีถึงมิถุนายนปี 2022 ภาพรวมผลงานทุกรายการของซีซั่นนี้ 29 นัด ทำไป 14 ประตูและ 7 แอสซิสต์ ปืนอาศัยชื่อตอเรล่าและเทียนี่เรียกฟิตอุ่นคอน อาร์เซนอลพร้อมพิจารณาส่งลูคัสตอเรล่ากองกลางชาวอุรุกวัยและเคียวแรนเทียนี่แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับเวสต์แฮมหลังเพิ่งหายเจ็บกลับมา ปืนใหญ่กำลังเตรียมความพร้อมก่อนกลับมาลุยพรีเมียร์ลีกนัดรีสตาร์ทกับแมนซิตี้ในวันพุธที่ 17 มิถุนายนนี้โดยตอนนี้ติดต่อไปที่เวสต์แฮมทีมร่วมกรุงลอนดอนด้วยกันเพื่อนัดคิวอุ่นเครื่องเรียกความฟิตเดอะซันสื่อในอังกฤษรายงานว่ามิเกล อาร์เตต้าอาจใช้เกมกับขุนค้อนเป็นเกมเรียกความฟิตของผู้เล่นที่หายเจ็บกลับมาทั้งลูคัส ตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยและเคียวแรนเทียนี่แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ตอเรล่าเจ็บข้อเท้าจากเกม FA ครับนัดบุกชนะพอร์ตสมัธ 2-0 เมื่อเดือนมีนาคมขณะที่เทียนี่เจ็บหัวไหล่จากเกมชนะเวสต์แฮม 3-1 เมื่อเดือนธันวาคมซึ่งทั้งคู่ต้องเข้ารับการผ่าตัดก่อนเรียกความฟิตต่อเนื่องและกลับมาซ้อมที่สนามได้แล้ว อย่างไรก็ตามคาดกันว่าทั้งตอเรล่าและเทียนี่จะยังไม่พร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือกในเกมเยือนซิตี้โอบาบอกแฟนปืนอย่าไปฟังข่าวลือปีแอร์ อเมริก โอบามยองกองหน้ากัปตันทีมอาร์เซนอลโต้กระแสข่าวลืออนาคตของเขากับทัพปืนใหญ่แล้วก่อนหน้านี้เลอกิฟรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับปีแอร์ อเมริก โอบามยองที่ตอนนี้เหลือสัญญาในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเพียงจบฤดูกาลหน้าเท่านั้นแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ESPN เปิดเผยว่ายอดทีมแห่งลอนดอนเหนือยังไม่ได้ติดต่อขยายสัญญากับกัปตันทีมชาติกาบองวัย 30 ปีท่ามกลางความสนใจ อดีตดาวยิงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเรอัลมาดริด เชลซี และอินเตอร์มิลาน โดยล่าสุดโอบามยองตอบคำถามถึงอนาคตของเขากับเดอะกันเนอร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาว่าไม่ต้องไปฟังฟังเพลงดีกว่าพรีเมียร์พร้อมใช้งาน VAR หากซีซั่นกลับมาหวดพรีเมียร์ลีกพร้อมใช้งาน VAR หากซีซั่นนี้กลับมาลงสนามอีกครั้งตามรายงานของ Daily Mail ก่อนหน้านี้มีความกังวลเรื่องการใช้งาน VAR หลังจากแพทย์ระบุว่าการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวอาจจะสุ่มเสี่ยงกับการติดเชื้อและไม่เป็นไปตามมาตรการของทางรัฐบาลเพราะห้องทำงานของทีม VAR อยู่ในพื้นที่แคบและมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 3-4 รายอยู่ในนั้น อย่างไรก็ตาม Daily Mail เผยว่าหลังจากบรรดาสโมสรได้หารือถึงมาตรการและแนวทางต่างๆซึ่งทีมส่วนใหญ่ในลีกก็ยังคงอยากให้มีการใช้งาน VAR ต่อไป ตามรายงานระบุว่าในแผนงานของที่ประชุมได้กำหนดให้ทีมงานผู้ตัดสินและเจ้าหน้าที่ที่ดูแล VAR ทำงานแยกส่วนกันคนละห้อง ซึ่งทางศูนย์บัญชาการที่สต็อกลีย์พาร์คจะทำการจัดห้องการทำงานเพื่อให้เข้ากับมาตรการของทางรัฐทางนี้ในรายงานของ Daily Mail เผยว่าทีมต่างๆในลีกยังคงอยากให้มีการใช้งาน VAR ต่อไป เพื่อให้มีการดำเนินการต่อไปหลังจากที่ผ่านมาทางลีกใช้งานเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่องซึ่งยังคงต้องรอความชัดเจนจากประกาศทางลีกอีกครั้ง